ค่ะ ชื่อร้อยตำรวจเอกหญิงวิไลพร อินทรแจงนะคะ ถึงพี่จะเป็นส่วนเล็กๆนะคะ พี่ก็ยังดีใจว่าได้ช่วยเขาประชาชนน่ะนานๆเขาจะมาใช่ไหมคะ ถ้าเขาไม่โอเคไม่ประทับใจอ่ะ ก็คือเขามาครั้งเดียว แต่เราต้องทำยังไงก็ได้ ให้เขาประทับใจดีกว่า รู้สึกดีกับเราดีกว่า ปัญหาอะไรต่างๆนานาเราก็จะเก็บไว้ในใจเราค่ะ แล้วก็อึบไว้ค่ะ ชื่อร้อยตำรวจเอกหญิงวิไลพร อินทรแจงนะคะ ตำแหน่งรองสารวัตรฝ่ายทะเบียนประวัติอาชญากร ห้า กองทะเบียนประวัติอาชญากรค่ะ ปัจจุบันเป็นเจ้าหน้าที่ประจำอยู่ที่ศูนย์ตรวจสอบประวัติบุคคลกองทะเบียนประวัติอาชญากรค่ะ ก่อนที่จะสอบบรรจุเป็นข้าราชการตำรวจได้นะคะ พี่ก็เรียนจบมาเนาะก็มาทำงานที่บริษัทที่เขาขายเครื่องมือแพทย์นะคะ ก็จะทำหน้าที่ในการเป็นธุรการให้กับเซลล์อะค่ะ ติดต่อสื่อสารกับโรงพยาบาลในภาครัฐ แล้วก็ทำเอกสาร ทำใบเสนอราคาอะไรเงี้ยให้ให้เซลล์ จุดก็คือว่าด้วยความที่เราเป็นเด็กต่างจังหวัดนะคะ ค่านิยมของคุณพ่อคุณแม่ก็คือว่าอยากให้ลูกรับราชการเพื่อความมั่นคง เพื่อความเป็นเกียรติของเอ่อตระกูลเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่ก็เลยมีความตั้งใจว่าอ่ะพี่อยากจะลองสอบตำรวจดูซิ มันเป็นอะไรที่ฉีกแนว เพราะเราเป็นผู้หญิงที่สไตล์ว่าไม่ใช่ผู้หญิงที่อ่อนหวานนะคะ เราจะชอบแนวบู๊บู๊นิดนึง พอมีประกาศสอบเราก็มาสอบแล้วมันก็ได้ เราก็เออโอเค ตรงนี้แหละมันคงเป็นวิถีทางของเราแล้วแหละประมาณนี้ค่ะตอนที่จะสอบเป็นตำรวจนะคะ เราก็จะมีการอ่านหนังสือซื้อหนังสือมาอ่านเองนะคะ ศึกษาด้วยตัวเอง เพราะว่าในสมัยนั้นน่ะเอ่อสามสิบ สามสิบ ปีที่ผ่านมาที่พี่สอบเนี่ย ความทันสมัยอะไรต่างๆเนี่ยมันยังไม่ได้มีขนาดนี้ ไม่ว่าจะเป็นสื่อออนไลน์ หรือว่าเอ่อเทคโนโลยีอะไรต่างๆ มันยังไม่ทันสมัยขนาดนี้ ทุกวันนี้มันจะมีเรื่องติวเรื่องอะไรทางออนไลน์ใช่ไหมคะ แต่ก่อนอ่ะมันยังไม่มี พี่ก็จะซื้อหนังสือมาทบทวนเองอะไรเอง แล้วก็ในเวลาปกติกลางวันเนี่ยเราก็จะทำงาน ระหว่างที่เราทำงานอยู่ตรงนี้ก็จะมีน้องๆหรือลูกน้องเราอะค่ะ ที่น้องๆเขาจะสอบจะอะไร เราก็จะแนะนำเสมอค่ะว่าให้น้องๆเตรียมอ่านหนังสือไว้ได้เลย อย่ารอ อย่ารอเมื่อตอนที่ว่าจะสอบมีประกาศสอบ น้องเตรียมตัวได้ตลอดเวลาสามารถศึกษาค้นคว้า เพื่อให้เราเหมือนแม่นน่ะค่ะ แม่นในตำราอ่านได้เรื่อยๆ ถ้าสอบครั้งนี้ไม่ได้ คุณก็อย่าหมดหวัง คุณก็ก้าวต่อไปอ่านต่อไป เพื่อที่สักวันน่ะ รอบหน้าอย่างเงี้ย เราก็ยังมีโอกาสที่จะสอบใหม่ อย่าท้อ จะบอกน้องๆแบบนี้ตลอดค่ะ ภาคภูมิใจค่ะ ในการที่เราอยู่ประจำศูนย์เนี่ย เราได้ติดต่อประสานงานกับคนหลายๆ หลายๆเชื้อชาติ หลายๆ อ่า อาชีพนะคะ เราภูมิใจที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งที่ได้ช่วยเหลือเขานะคะ ในการตรวจสอบประวัติ ในการให้คำแนะนำเพื่อที่ให้เขาอะได้มีงานทำ อ่า ได้มีรายได้ ได้ช่วยเหลือในสิ่งที่ถึงพี่จะเป็นส่วนเล็กๆนะคะ พี่ก็ยังดีใจว่าได้ช่วยเขา เออ เพราะบางคนมาด้วยปัญหาที่แบบว่าทางเศรษฐกิจ ไม่มีเงิน ไม่มีอะไรเลย บางทีพวกเราในเจ้าหน้าที่นะคะ ก็รวบรวมตังกันช่วยเหลือเขาอะไรเขา เนี่ยค่ะ เราภูมิใจ เราได้เป็นส่วนหนึ่งที่ หนึ่งร้อย บาทของเรา มันมีค่ากับคนคนหนึ่ง อย่างเงี้ยค่ะ ที่มันไม่ มันไม่เหมือนกันเนาะ หนึ่งร้อย บาทของคนเราไม่เท่ากันค่ะก็บางครั้งนะคะ บางครั้งก็คนเราเนาะ มันก็อาจจะมีปัญหา บางทีเรื่องส่วนตัวบ้าง งานบ้างที่มัน เอ่อ เข้ามากระทบจิตใจเราก็มีค่ะ คือมี เคยมีเหนื่อย มีท้อ แต่สิ่งหนึ่งที่พี่ยึดมั่นในใจก็คือว่า พี่จะยึดมั่นเสมอว่าไม่เป็นไร เอ่อ ปัญหาทุกอย่าง ณ ตอนเนี้ยมันเข้ามาวันนี้ อ่า หรืออะไรก็ตามแต่ หรือถ้าสมมติว่าเราเจอเคสที่แบบว่าประชาชนมีความไม่โอเคกับเรา ไม่โอเคกับการบริการเงี้ย เราก็จะพยายามคิดว่าไม่เป็นไร เราอะเจอเขาแค่วันนี้แหละ ถ้าเราบริการแล้วเขาได้รับบริการแล้ว เดี๋ยวเขาก็กลับไปแล้ว ก็จะจบปัญหาตรงนี้แล้ว พรุ่งนี้เราก็จะเริ่ม เริ่มต้นใหม่กับงานของเราในวันต่อไป วันนี้เราเหนื่อย เรากลับไปพัก พรุ่งนี้ตื่นขึ้นมา เราก็หายแล้ว แต่ประชาชนน่ะ นานๆเขาจะมาใช่ไหมคะ ถ้าเขาไม่โอเคไม่ประทับใจอ่ะ ก็คือเขามาครั้งเดียว แต่เราต้องทำยังไงก็ได้ ให้เขาประทับใจดีกว่า รู้สึกดีกับเราดีกว่า ปัญหาอะไรต่างๆนานา เราก็จะเก็บไว้ในใจเราค่ะ แล้วก็อึบไว้ ใช้คำว่าอึบเนาะ แล้วก็พรุ่งนี้เรานอน เรากลับไปนอนพักผ่อน ปล่อยวาง พรุ่งนี้ก็เริ่มต้นใหม่ เป็นแบบนี้เสมอค่ะ สำหรับวันไหนที่เหนื่อยที่ท้อค่ะ คติของพี่ง่ายๆสั้นๆค่ะ ทำวันนี้ให้ดีที่สุดค่ะ เพราะว่าเมื่อวานมันคืออดีตเนาะ แก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว ถึงจะมีความผิดพลาดอะไรยังไงเกิดขึ้น สิ่งนั้นเราไม่สามารถกลับไปแก้ไข เราก็เก็บวันที่ผ่านมาไว้เป็นบทเรียน อนาคตมันก็ยังไม่เกิด เราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เราจะเจอกับอะไรบ้างนะคะ แต่ สำหรับพี่คือวันนี้ณเดี๋ยวนี้พี่ทำให้ดีที่สุดตามกำลังที่พี่ทำได้ค่ะ